การคำนวณ ซึ่งเรียกว่าเป็นการอบรมแบบ onsite นะคะ หลังจากที่เราห่างหายกันมาตั้งแต่ปีมกราคมวันนี้ก็เป็น อีกโอกาสหนึ่งนะคะที่เราได้มาพบปะเจอกันในรูปแบบของการอบรมในรูปแบบ onsite นะคะ
คณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีค่ะในนามของผู้ดำเนินการจัดอบรมนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะคะที่ท่านได้เสียสละเวลาก็ให้เกียรติมาเป็นประธานในการเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการการพัฒนาศักยภาพครูผู้สอนวิทยาการคำนวณหรือว่า coding ให้กับเราทุกท่านวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีนะคะได้จัดการอบรมเชิงปฏิบัติการการพัฒนาศักยภาพครูผู้สอน วิทยาการคำนวณหรือว่า coding นะคะศักราช 2551 และฉบับปรับปรุงปีพุทธศักราช 2560 นะคะได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นให้สอดคล้องกับการพัฒนาทักษะของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 นะคะ
กับเรียนท่าน รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตาม คณะศึกษานิเทศสพปกจ1นะครับ คณะทำงาน ท่านผู้ช่วยอธิการบดี ท่านวิทยากร และก็คุณครูที่ เข้าร่วมรับการอบรมทุกท่านเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรม เชิงปฏิบัติการการพัฒนาศักยภาพผู้สอน วิทยาการคำนวณหรือ coding
T อ่ะใครยังไม่ได้ตรงนี้บ้าง หนึ่งสองสามได้หมดแล้วนะคะ ต่อไปทำอะไร ก็ถ้าอย่างนั้นก็คือว่าทุกคนทุกท่านนะคะมีพื้นฐานกันแล้วนะคะ to ตรงนี้ to 0นะคะ ถ้าเกิดสมมติมีบางคนคือจะใช้แบบนี้ก็ได้ หรือบางคนบอกว่าไม่อะ กำหนดค่าขึ้นมาเลย อ่ะนะคะกำหนดค่าขึ้นมาเลย เพราะฉะนั้นนะคะมาบวกมา แบบเป็นการบวกมา ชื่อ x กล่องเป็นชื่อ y ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วกล่องตรง save นะคะ save เสร็จแล้วตรงนี้ก็คือ ชื่อ น่าจะอยู่ใน operator ถ้าล่างวางที่ไหน ตรงไหน ตรงเลขศูนย์เอาล่างเลย ที่ random คือให้คุณครูใส่ค่าที่คุณครูต้องการให้นะ ดังนั้นตรงนี้คุณครูเลือก x ค่ะคุณครูต้องการ เพราะฉะนั้นตรงนี้หมายความว่าอะไรหมายความว่าเรา
STEM และ Coding เนี่ย STEM Science วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี แล้วก็Engineering แล้วก็Math ใช่ไหม แต่สนอยากจะให้บูรณาการทุกรายวิชาให้บูรณาการอะไรบ้าง ทำ Scratch สนว่าให้สอนเหมือนว่าสนอยากให้สอน Scratch อยากจะให้เด็กอ่ะเป็นคนทำเราสอนแล้วเคยบริการอะไรได้บ้าง วิทยาศาสตร์เอา Scratch บริการอะไรบ้าง ภาษาไทย คณิตศาสตร์ ก็ได้เกือบทุกรายวิชาเลย สังคม STEM ที่มีตัว A ที่ท่าน คณบดีบอกแล้ว STEM ที่เติมตัว A เติมซอฟต์พาวเวอร์เข้าไป
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกมลนัท ชุ่มพระวงศ์ค่ะ ครูโรงเรียนอนุบาลศรีสวัสดิ์ วันนี้ได้มาอบรมพัฒนา ศักยภาพครูด้านวิทยาการคำนวณนะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นการอบรมความรู้เรื่อง Scratch ค่ะ ก็หลังจากที่ได้รับการอบรมในวันนี้นะคะ ดิฉันก็จะนำความรู้นะคะเรื่อง Scratch ไปบูรณาการในชั้นเรียนนะคะ ซึ่งที่โรงเรียนเนี่ยได้เป็นครูประจำชั้นป .2 นะคะ แล้วก็สอนวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ ก็อาจจะให้เด็กๆนะคะ ใช้ความรู้ในด้าน Scratch นะคะ ไปบูรณาการวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ในเรื่องง่าย ๆ หรือจะเป็นวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เช่นการบวกเลขนะคะ แล้วก็ได้อีกหลาย ๆ วิชาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏนะคะ แล้วก็สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต1มาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายธนชัย เกี้ยงกมล มาจากโรงเรียนอนุบาลด่านมะขามเตี้ย ความรู้สึกที่ได้รับหลังจากการอบรมเสร็จสิ้นแล้ว ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต1ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีที่ได้ร่วมกันจัดการอบรมเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้ขึ้นมา ความรู้ที่ได้รับหลังจากการอบรม ยกตัวอย่าง เช่น การใช้งานโปรแกรม Scratch เบื้องต้น สามารถนำมาสร้างเกมการศึกษาอย่างง่าย อาจจะเป็นการเก็บผลไม้เก็บสิ่งของต่างๆตามจุด มีการบวกคะแนน ลบคะแนน นับเวลาถอยหลัง คุณครูสามารถนำไปบูรณาการกับรายวิชาของคณิตศาสตร์ได้ การสร้างนิทานสั้นๆ Storytelling คุณครูสามารถนำไปบูรณาการกับรายวิชาของประวัติศาสตร์ได้ อาจจะสร้างเป็นละครนิทานเชิงประวัติศาสตร์สั้นๆ การเขียน coding micro:bit โดยใช้ชุดคำสั่งต่างๆ มาเรียงต่อกัน และบังคับหุ่นยนต์ไปในทางที่เราต้องการ คุณครูสามารถนำความรู้ที่ได้รับจากการอบรมในครั้งนี้ ไปออกแบบการจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมแก่ผู้เรียน อาจจะปรับความยากง่ายตามระดับของผู้เรียน สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทีมวิทยากรทุกๆท่าน ขอบคุณทีมงานของสน.ทุกๆท่าน ที่ได้ร่วมกันจัดการอบรมดีๆในครั้งนี้ขึ้นมา หากครั้งหน้ามีการอบรมดีๆแบบนี้อีก ผมจะเข้าร่วมแน่นอนครับ